อื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะสำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องเล่าของบอสโจนะคะพี่น้อง บอสโจ กลัวอะไร หรือเล่าย่านอีหยังที่สุดนะคะพี่น้อง ซึ่งก็จะเป็นที่มาของที่เล่าไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะคะพี่น้องแอดเพนเองก็มีความรู้สึกปลื้มปิติยินดีอย่างขนาดต้องใส่เข้ามาปลื้มแห้งนะคะพี่น้อง ดีใจอย่างที่สุด เพราะว่าหยังเพราะว่าแอดเพนเอง คือช่อง YouTube ช่องน้อยๆนะคะพี่น้องน้อยๆนะคะพี่น้องซึ่งบ่คาดคิดนะคะพี่น้องและที่แรกๆนี่ฮอดบ่กล้าเด้พี่น้อง ต้องใส่คำว่าบ่กล้าบ่กล้าที่จะบอกบ่กล้าที่จะเว้าถึงนะคะ เพราะคิดว่ามันจะไกลโตแฮงความหมายนะพี่น้อง ไกลโตจังไดวะตีถ้าเฮาเว้าไปนี่เพิ่นก็สิบ่เชื่อได้ล่ะเนาะว่าแม่นบ่ล่ะความหมายประมาณนี้นะคะ พี่น้องย่านเพิ่นบ่เชื่อเป็นความคิดที่มันขึ้นมาตัดทันทีเลยว่าบ่เว้าดีกว่าประมาณนั้นนะคะ ซึ่งก็ที่มาที่ไปก็คือจังบอสโจเพิ่นเว้าหั่นล่ะพี่น้องไปเบิ่งคลิปเต็มได้นะคะ นั่นก็คือย่อเนี่ยจากน้อยนะคะ พี่น้องแอดเพนเองก็ถือว่าเขามาเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ด้วยการเขามาตามติดชีวิตอีหลาน้อย เขามาตามติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละเอาว่ามาเกาะกระแสเพิ่นว่าแต่ไปนะคะเพราะตอนนั้นก็คือถือว่าดัง ให้บอกว่าช่วงนั้นนี่กับช่วงนี้ก็บ่ได้ต่างกันดอกพี่น้องนะคะ พี่น้อง แต่ช่วงนี้ก็คือคนฮู้จักหลายแล้วนะคะช่อง YouTube ก็หลายขึ้นแม่นบ่ล่ะคะพี่น้อง ยอดการเบิ่งการชมมันก็อาจสิน้อยลงแน่แต่สมัยตะกี้เนี่ยว่าแต่ลงหยังไปโอ้ยพี่น้องเอ้ยคนหลุมเบิ่งเอาว่าซั่นนะคะ พี่น้อง เดือนเดียวแอดเพนก็ผ่านกฎ YouTube แล้วเด้เห็นบ่คะนี่คือแอดเพนอยากจะบอกว่าแอดเพนสามารถที่จะผ่านกฎ YouTube สร้างรายได้ได้ย้อน ต้องบอกว่าเพราะสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะอุ๋งอิ๋งนะแล้วมีอุ๋งอิ๋งก็เพราะบอสโจแม่นบ่ล่ะพี่น้อง มันเลยเกิดความฮักความผูกพันนะแม่พี่น้อง แล้วความหมายก็คือเฮาฮักองค์กรเฮาฮักในตัวศิลปินเฮาฮักในศรัทธาในพ่อหัวหน้าวงจังซี่แหมพี่น้องว่าในความสามารถในให้บอกว่าความเป็นจริงคือจังใดทุกคนก็ได้เห็นประจักษ์แก่สายตาอยู่แล้ว ที่นี่ก็คือตามประวัติความเป็นมาเนาะพี่น้องเนาะก็คือฮู้ว่าพ่อสงกรานต์คือพ่อของบอสโจนี่ พ่อผู้ก่อตั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ เพิ่นได้เสียไปแล้ว ตั้งแต่ก่อนหน้าที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสิเข้ามาว่าต่อไป แอดเพนเองก็บ่ได้ตามเพิ่นเด้ตะกี้เพราะแอดเพนเองบ่ได้รู้เรื่องหมอร้องหมอลำแต่อย่างใด นะคะเว้าตรงๆตรงนี้เลยนะคะ พี่น้อง ได้มาฮู้จัก วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็เพราะว่าพ่อบ้านนี่ เพิ่นได้เจ็บป่วยลง แล้วก็เจ็บป่วยอย่างหนักแบบชนิดที่ว่าแทบเอาคืนบ่ได้พุ่นเด้พี่น้อง และในที่สุดก็ได้มารู้จักกับหมอจร หมอฝังเข็มนี่ล่ะ ที่บอสโจเพิ่นได้พูดถึง ที่บอสโจเพิ่นได้การันตีซอยในเสียงหนึ่งก็คือ เพิ่นเว้าถึงในทางว่าหมอจร หมอฝังเข็ม ผู้นี้ สามารถซอยแม่สุภาพได้ เพราะว่าพ่อสงกรานต์เพิ่นก็ได้เสียไปแล้ว ความรู้สึกของบอสโจ ที่ย่านที่สุดก็คือ ย่านสูญเสียแม่ไป นะคะ เพิ่นบอกว่าก่อนหน้านี้ พ่อสงกรานต์นะคะ พี่น้อง ขออนุญาตเอ่ยถึงนะคะ เพิ่นเว้าถึงอยู่ในคลิปนั่นล่ะพี่น้องในไลฟ์นั่นล่ะเพิ่นว่า ได้พาพ่อไปเข้าโรงพยาบาลนะคะ พ่อเข้าโรงพยาบาลแล้วพ่อเข้าไปแล้วพ่อบ่ได้ออกมาเลย นี่คือสิ่งที่บอสโจเพิ่นย้านแหมพี่น้อง หลายผู้หลายคนถามว่าคุณย่าสุภาพเป็นจังไดดีขึ้นหรือยังเพิ่นบ่กล้าตอบ ซึ่งก่อนหน้านี้พ่อเข้าโรงพยาบาลหลายคนถามเพิ่นก็ได้แต่บอกว่าดีขึ้น ได้แต่บอกว่ากำลังดีขึ้น พอมาถึงแม่บัดนี้ เพิ่นก็เจ็บป่วยลงนะคะ พี่น้อง โดยบ่รู้สาเหตุนะคะย้ายสองโรงพยาบาลเลยทีเดียว แล้วที่สำคัญก็คือไปเข้าโรงพยาบาลที่พ่อสงกรานต์เคยเข้า เลยเฮ็ดให้เรานี่มีความรู้สึกว่าในใจนี่ ย่านแม่บ่ได้ออกมาคือพ่อพี่น้อง นะคะ นี่คือความเป็นลูก แต่ในส่วนของแอดเพนเองนะคะ พี่น้องแอดเพนก็เห็นว่าคุณย่าสุภาพป่วยลง แต่ผู้ที่อดบ่ได้แม่นคนป่วยบัดนี้ก็คือพ่อบ้าน นะคะ พ่อบ้านเองนะคะ พี่น้องเพิ่น เห็นบอสโจพูดถึงว่าพาแม่เข้าโรงพยาบาล แล้วก็เว้าถึงว่าในแนวว่าแม่กินข้าวบ่ได้โน่นนี่นั่น เฮ็ดให้อ่อนเพลีย แขนขาบ่มีแฮงเพราะคนบ่ได้กินข้าวแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ที่นี่ก็เฮ็ดให้พ่อบ้านนี่ เพิ่นคิดออกว่า เพิ่นเองก็เคยเป็นอาการนั้น พอเพิ่นเห็นเท่านั้นล่ะพี่น้องจริงๆแอดเพนก็เห็นก่อนหน้าแล้วล่ะนะคะ พี่น้องแอดเพนเองก็ได้ทักไปบอกอยู่แต่ก็บ่กล้าจะเว้าถึงลึกขนาดนี้ แต่พ่อบ้านตัดสินใจโทรหาพี่น้อง โทรหาเลยทันทีเว้ากับบอสโจจนจะครบสมบูรณ์แล้วเว้ายาวเลยเพราะช่วงนั้น บอสโจเพิ่นรอแม่แอดมิดอยู่นะคะรอพอตะนำส่งแม่เขาถึงโรงพยาบาลเพิ่นก็อยู่ในระหว่างรอเพิ่นเลยคุยกับพ่อบ้านได้โดนแอดเพนได้ยินแบบนั้นแอดเพนเองก็มาเว้าสำทับเข้าไปอีก บอสโจก็รับฟังแล้วก็รับรู้ตั้งแต่มื้อนั้น นะคะ จนในที่สุดคุณย่าออกไปอยู่บ้านนะคะพี่น้องก็ให้ไปเบิ่งคลิปนะคะคุณย่าได้ในระยะต่อมาคุณย่าก็ได้กลับบ้าน นะคะตามที่บอสโจได้พูดถึงนะคะกลับไปแล้วก็ถือว่าเป็นการล่อพักฟื้น ก็เลยเฮ็ดให้ ได้มีโอกาสนั่นล่ะพี่น้องนะคะคุณย่าเองก็ บ่ดีขึ้นนะคะ บ่ดีขึ้นตามความต้องการนะพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจบอสโจก็เลยตัดสินใจ นะคะ ทักกลับมา หาแอดเพนว่าคุณย่าจะไปรักษาอยู่ แอดเพนมีความรู้สึกดีใจในความ ที่แอดเพนพยายามที่จะบอก ในช่วงต่อๆมาแอดเพนเองก็ได้ไปคอมเมนต์ลงใต้คลิป ซ้อลำพันธ์ซึ่งเป็นลูกสะใภ้ก็ เงียบไปนะคะจนในที่สุดคุณย่าเป็นพ้นโพสเองอะล่ะ แอดเพนเองก็เลยบอกว่า ถ้าอยากจะหายดีวันดีขึ้นไปหาหมอจอนเด้อคุณย่า ส่วนรายละเอียดบอกบอสโจไปเบิดแล้วนะคะพี่น้องนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะพี่น้อง และบอสโจก็มาการันตีนะคะพี่น้องแล้วก็ได้มาพูดถึงแอดเพนแอดเพนเองก็ได้ตั้งแต่ขอบคุณนะคะพี่น้องที่เพิ่น ถือว่าเป็นสิ่งที่ สำคัญและได้ไปซอยเพิ่นน่ะนะพี่น้องเนาะตามนั้นนะคะพี่น้องแต่ก็สิ่งที่บอสโจเพิ่นย่านที่สุดก็คือตรงนี้ล่ะค่ะเพิ่นย่านแม่ บ่ได้ ออกจากโรงพยาบาลคือพ่อนะคะพี่น้องณตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะพี่น้องชื่นมื่นทุกคนนะคะบอสโจเองเพิ่นก็บ่ได้ลืมแอดเพนนะคะก็ขอบคุณไปทางบอสโจนำนะคะแอดเพนได้มีมื้อนี้ก็ย้อนเพิ่น นะคะ ฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณสุผู้สุคนที่เขามารับชมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามนำแน่ถ้าบ้านได้กดติดตามนะคะขอบคุณสุผู้สุคนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพจแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ